สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เรามาดูรถที่ จะขายในไทยแน่ๆนะครับ แต่ยังไม่เปิดราคา ซึ่งวันที่ผมถ่ายวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ เป็น Interceptor Bear หกร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็น segment หนึ่งของ Interceptor นะครับ Royal Enfield Interceptor นะครับ เป็นรถเขาบอกว่าเป็น Scrambler นะครับ ซึ่ง อันนี้ส่วนตัวนะ ผมว่าคิดว่า Scrambler มันน่าจะสูงกว่านี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เขาบอกว่า Scrambler ก็ Scrambler เป็นพื้นฐานมาจากรุ่น Interceptor หกร้อยห้าสิบ เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ เป็น สอง สูบ หกร้อยสี่สิบแปด ซีซี สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า หก สปีด ท่อไอเสียเป็น สอง ออก หนึ่ง ซึ่ง Interceptor เนี่ยจะเป็น สอง ออก สอง เนาะ โครงสร้างก็จะเป็นเป็นเหล็กท่อเปลโช้คหน้าหัวกลับ upside down ของ Showa นะครับ สี่สิบสาม มิล ระยะยุบ หนึ่งร้อยสามสิบ โช้คหลังคู่จาก Showa นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า มิล เบรกหน้าขนาด สามร้อยยี่สิบ คาลิปเปอร์ axle mount ดิสเดี่ยว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้อซี่ลวด สิบเก้า หน้าและหลัง สิบเจ็ด นะครับ หน้า สิบเก้า หลัง สิบเจ็ด น้ำหนักนะครับ สองร้อยสิบหก กิโลนะครับ สองร้อยสิบหก ซึ่ง ถามว่าหนักไหม หนัก แต่รถมันเตี้ย ผมลองคล่อมดูแล้ว มันไม่หนัก เพราะว่ามันหนักมันหนักในทางดิ่ง มันไม่หนักทางเอียงนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี รอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมว่า ตัวนี้นะครับแบร์เนี่ยที่มาขายในประเทศไทย ขายแน่ๆนะครับ แต่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ เราชิงลงมือก่อน มาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ลืมบอกราคา ราคาที่ขายในสปปลาวนะครับ เป็นราคาในลาวนะ ไม่เกี่ยวกับไทยทั้งนั้นนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตีเป็นเลขราคา ตีเป็นเงินไทยนะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งราคาในไทยขายเท่าไหร่ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ เริ่มจากข้างหน้านะครับ ล้อหน้าเป็นขนาด หนึ่งร้อย นะครับ เก้าสิบ สิบเก้า นะครับ เป็นยาง Made in India แหละ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ แต่มันเขียนว่า Made in India นะครับ ลายเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ Pirelli Scorpion Tail ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ลายอย่างเงี้ย จะเป็น
Scorpion เอส ที อาร์
อ่า Scorpion เอ ที อาร์ ที่เป็นลายขวางนี่แหละนะแต่ว่าดอกมัน ดอกมันตื้นกว่า ดอกตื้นกว่า Scorpion เอส ที อาร์ นะ ตื้นกว่าเยอะนะครับ โช้คหน้าเป็น upside down นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี แต่มี อ่า อันนี้ไล่มาเรื่อยๆ บังโคลนหน้าเป็นพลาสติกนะครับ แต่ดูงานประกอบ เห็นไหม งานประกอบ เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์อินเดีย ผมไม่รู้เขาจะรีบไปไหนนะครับ ทำไมอินเดียเวลาประกอบรถทำไมต้องประกอบแบบรีบๆ เป็นทุกรุ่นนะครับ ของ Royal Enfield อยากให้ปรับปรุงนะครับ การประกอบการ คิว ซี ดูสิ มันก็ไม่ควรนะเนาะ อ่ะ ไล่มา โคมไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวหน้า แอล อี ดี นะครับ ระบายความร้อนด้วย oil cooler นะครับ แผ่นชาร์จ ท่อไอเสีย ทั้งหมดนี้แล้วก็รวมมานะครับ เป็นสแตนเลสไหมอย่างเงี้ย เราก็ออกไป เครื่องยนต์เป็นเครื่องเดียวอันเดียวกันกับเอ่อ Interceptor หกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นเสื้อลมสั้นๆป้อมๆอย่างนี้นะครับ ก้านเบรกปรับได้เป็นหมุดปรับนะครับ มีเมนูอยู่นี่นะครับ ล้อหลังนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ลายเดียวกับ Scorpion เอส ที อาร์ ของ Pirelli นะครับ แต่เป็น Made in India นะ รถ Made in India ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ อันนี้นำเข้าจากอินเดียนะครับ ซึ่งตัวตัวที่ขายในไทยจะเป็นตัวประกอบไทย ตัวประกอบไทยก็จะมีมอกนะครับ แล้วก็หม้อพักไม่เหมือนกัน คำว่าไม่เหมือนคือไม่เหมือนกันข้างใน เพราะว่ามาตรฐานไอเสียของไทยกับอินเดียไม่เหมือนกันนะครับ ประกอบจากอินเดียก็จะมีไอ้นี่ป้องกันสาลีเขาเรียกอะไรนะ ป้องกันผ้าถุงสาลี เบาะเป็นเบาะลูกเดียวนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีอะไร เครื่องยนต์ก็เป็นเดียวกับ อ่า Interceptor หกร้อยห้าสิบ แต่จุดเด่นนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ Royal Enfield จอเป็นแบบนี้แล้วนะครับ Bear หกร้อยห้าสิบ จอเป็น ที เอฟ ที นะครับ ซึ่งสามารถ sync โทรศัพท์ sync เข้าจอได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ นี่นะครับ เมนูอยู่นี่ กดปุ๊บ ขึ้นโหมดนะครับ แล้วจะ select ก็มีจอยสติ๊กด้านซ้ายนะครับ stick ซ้าย นี่นะฮะ stick ซ้ายโยกไปโยกมาเห็นไหมเวลาเราโยกเมนูจะขึ้นนะครับ ซึ่ง Royal Enfield เนี่ยเขาเขาให้ตัวจอแบบนี้มาละ ซึ่งชอบนะ สวยสวยมากนะครับ ผมว่ารถญี่ปุ่นท้ายอะโช้คหน้าโชว่านะครับ โชว่าก้านเบรกก้านคลัตช์มีเม็ดมะยมในการปรับตั้งได้นะครับ คลัตช์คลัตช์แอบแข็งนิดนึง แอบแข็ง ปุ่มสตาร์ทนะครับ ซึ่งโดยรวมมันก็ มันก็ มันก็ทั่วๆไปอะนะ แต่นะครับ ถ้าถ้าในมุมมองส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่า ทรงของตัว Bear เนี่ย สวยกว่า สวยกว่า Interceptor ด้วยขนาดของล้อนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่ามันเป็น Scrambler ผมก็มองว่ามัน มันเตี้ยเกินไปที่จะเป็น Scrambler มันยังเตี้ยเกินไป แล้วก็ มันรู้สึกว่าคันเล็ก อันนี้ส่วนตัวนะ ผมไม่ได้ว่า ทุกคนจะต้องว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ผมรู้สึกว่า มันยังคันเล็กไปนิดนึง แล้วก็นะครับ สิ่งสำคัญที่ผม พยายามที่จะ ที่จะสื่อสารนะครับว่า รถอินเดียเนี่ย บกพร่องมากนะครับ ในเรื่องงานประกอบนะครับ ดู ไม่ว่าการตัด cable tie นะครับ การร้อยสายไฟต่างๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้พับ สายไฟท่อต่างๆเนี่ย มันพับนะครับ สายไฟท่อมันพับ รวมถึง คิว ซี ของเครื่องยนต์ต่างๆ ซึ่ง อันนี้ตัวประกอบในอินเดียนะครับ แต่ว่าตัวประกอบในไทยไม่รู้ แต่คิดว่างานประกอบไทยน่าน่าจะดีกว่า อ่าอย่างดูอ่ะดูจุกหัวเทียนนะ จุกหัวเทียนยางยังปิ้นอยู่เลย ยางมันยังปิ้นอยู่เลย การร้อยท่อสายไฟต่างๆ ซึ่งไม่ใช่รถไม่ดีนะครับ รถมันดีมาก แต่ว่า แต่ว่า เนื่องด้วยลักษณะนิสัยของของคนอินเดียนะครับ ที่เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจะทำแบบรีบๆนะครับ เราจะสังเกตว่าเวลาดูในคลิปอินเดีย เวลาจะกินข้าวจะทำงานจะอะไรก็ช่างเนี่ยเขาจะทำด้วยความรีบเร่งทำให้งานประกอบของงานอุตสาหกรรมในอินเดียเนี่ย มันมีข้อบกพร่องนะครับ อย่างเช่นอ่ะดูอย่างเงี้ยเห็นไหม สายนะครับ คือถ้าเป็นรถประกอบในบ้านเรา ถ้าประกอบในไทยหรือประกอบใน อ่าไทยอัมอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยหรือไทยอัมไทยแลนด์ที่อยู่บางนาเนี่ย ไอสายเนี่ยมันไม่เด่มาอย่างนี้นะครับ สายมันจะต้องเรียงคู่กัน นะครับ สาย เอ บี เอส สายไฟสายเบรกเนี่ยมันจะต้องเรียงมาคู่กัน แล้วก็การตัด cable tie เนี่ยมันจะไม่รัดอย่างนี้ ถ้าเป็นรถไทยจะต้องมีห่วงนะครับ มีห่วงเพื่อเพื่อร้อย cable tie ไม่ใช่เอา cable tie มารัดตรงๆอย่างนี้นะครับ นี่คือการประกอบของอินเดีย ก็ฝากไว้ ให้ ท่านผู้บริหารอินเดียทั้งหลาย ฝากดูด้วยนะครับว่า สมรรถนะรถไม่ว่าจะดีแค่ไหน แต่ถ้างานประกอบไม่ดีมันก็คือไม่ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะ รถดีนะครับ ส่วนหนึ่งอันนี้ผมอยากพูดถึง ก็คือว่า ความมั่นใจของ Royal Enfield เดี๋ยวนี้เนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับ เพราะว่า อย่างศูนย์ที่ขอนแก่นเนี่ย เขาใส่ใจลูกค้าอย่างมากนะครับ ไม่ว่ารถจะ มีปัญหาหรือไม่มีดูแลลูกค้าดีมากนะครับ อันนี้พูดอันนี้พูดโดยที่ผมไม่ได้เงินไม่ได้ไม่มีใครมาอวยผมนะ แต่ผมพูดให้ฟังว่า ทาง Royal Enfield เนี่ยเขาทำการตลาดค่อนข้างดีคือใส่ใจลูกค้ามากๆ ผมว่าเขารู้แหละว่างานประกอบเขามีปัญหา แต่ว่าเขาใส่ใจลูกค้าโดยที่ว่าถ้ารถมีปัญหานะครับ Royal Enfield มาดูแลเองด้วยบริษัทแม่นะครับ เรื่องอะไหล่เรื่อง การเคลมเรื่องอะไรพวกนี้ ทางอินเดียเขาเขาดูแลดีมากๆ ซึ่ง มันก็เอาไว้ให้เราพิจารณากันแล้วกัน อ่ะทีนี้มาดูเรื่องรถต่อ ลืมเลย เมื่อกี้อ่าหน้าปัดหลังจอ มี ยู เอส บี เป็น Type C นะครับ ยู เอส บี C เอาไว้ชาร์จนะครับ ผมว่ารุ่นนี้ถ้ามาถ้ามีมาขายมันต้องมีหน้ากากครอบแน่เลย ต้องมีบังไม้เท่ดี แฮนด์นะครับ เป็น handlebar handlebar มีค้ำนะครับ มีค้ำมาจากโรงงานให้นะครับ ซึ่งโดยรวมมันก็สวยนะครับผมพูดถึงว่าตัวเทียบของ Bear หกร้อยห้าสิบ ก็คือ Honda ซี แอล ห้าร้อย นะครับ ซึ่งต้องไปดูราคาแล้วกันผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเนี้ยยังไม่เปิดราคา ซึ่ง Bear หกร้อยห้าสิบ ถ้า ใช่ไหมต้องทำท่อยกเนาะ Scrambler ท่อมันต้องยกขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมคือถ้าท่อมาอย่างงี้นะขดปั๊บปั๊บปั๊บไล่ขึ้นมานี้นะ แม่งคือสุดยอดเลย ขึ้นมาแต่มันก็คือ Triumph แล้วอย่างนั้นนะสไตล์ Triumph อ่าถ้ารุ่นนี้เข้าขายนะ คนที่ออกแบบท่อนะ เตรียมไว้เลยว่าทำท่อแล้วขดขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย แล้วก็ลอดแล้วก็มาข้างเบาะขายดีแน่นอน Interceptor Bear หกร้อยสิบ ถ้าเป็นตัว segment ที่ต่ำกว่านี้ก็จะเป็น Guerrilla Guerrilla สี่ห้าศูนย์ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมนี่คือ Guerrilla สี่ห้าศูนย์ นะครับ Guerrilla สี่ห้าศูนย์ ที่ขายในสปป.ลาวนะครับ สองแสนสองพัน บาท สองแสนสองพัน บาท อย่าไปพูดถึงราคาในประเทศไทย เพราะตอนนี้เราอยู่ที่สปป.ลาว เป็นเครื่องเดียวกับ Himalayan สี่ห้าศูนย์ ก็คือเครื่องเดียวกับไอ้สองคันนี้นะครับ ไอ้สามคันนี้อ่ะ เครื่องเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องเดียวกัน สี่ห้าศูนย์ เป็นเครื่องอ่าหม้อน้ำนะครับ เป็นเครื่องหม้อน้ำโช้คนอนอย่างนี้ ดูมิติเทียบกัน จะพยายามให้เห็นความแตกต่างนะครับ ค่อนข้างแคบเนาะ ก็มองยากนิดนึงอันนี้เป็น modern classic ใช่ไหม มันเป็นรถคลาสสิกสไตล์ modern ถ้าเป็นเทียบ Honda เอ้ย Yamaha เขาเรียกอะไรวะ ไอตัว เอ็ม ที ใช่ไหม หรือตัวไหน ที่ไฟกลมอ่ะ อ่า ถ้าเป็น Guerrilla ที่ Yamaha ก็จะ feel ประมาณ เอ็กซ์ เอส อาร์ แต่มัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม อ่า ทีนี้เดี๋ยวลองคร่อมดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ในแบบพี่มอสสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ลองคร่อม Guerrilla สี่ห้าศูนย์ นะครับ อ่า สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนัก ห้าสิบ นะครับ เต็มเท้านะครับ แล้วก็ขย่งนิดหน่อยนะครับ การขี่องศาแฮนด์องศามือ ก็หลังตรงใช่ไหม หลังตรงขี่ได้ ก้มไหมไม่ก้ม ไม่ก้มหลังตรง อ่ะลองมาคร่อม Bear หกร้อยห้าสิบ โอ้ขย่งนะ สูงกว่าใช่ไหม
สูงกว่า
สูงกว่าเยอะไหม
นิดนึงครับ
สูงกว่านิดนึง เทียบเทียบขนาดแล้ว Bear กับ Guerrilla อะไรใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่กว่า
ตัวไหน
ตัวนี้ครับ
Guerrilla ใหญ่กว่าตามซีซีมันนะเนาะแต่ความสูงมันก็
สูงกว่านิดหน่อย
สูงกว่านิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้อ่ะ ถ้าลองคล่อมสองคันนี้คันไหนให้ feel ให้ feeling ดีกว่า
ถ้าขับสบายคันนู้นครับ
ถ้าขับสบายให้ Guerrilla
ใช่ครับคล่องตัวแล้วก็แฮนด์แฮนด์เขาเขา
อ๋อแฮนด์เข้ามาหาตัวมากกว่า
อันนี้
แต่ถ้าเอาทรงผมว่าทรงของ Bear เนี่ย เท่กว่า
อันนี้จะก้มก้มนิดนึง
ก้มนิดนึง อ๋อ
ด้วยด้วยช่วงช่วงช่วงรถยาว
ช่วงรถมันยาวใช่ไหม โอ้ถ้าเป็นผมผมว่า เทียบ Guerrilla กับ Bear ผมว่า Bear ไงเท่กว่าว่ะเท่กว่า Bear เท่กว่า
แนวแนว scrambler ครับ
แนว Scrambler มันเท่กว่าอยู่แล้วเนาะ โช้คหน้าใหญ่กว่าเครื่องใหญ่กว่า Guerrilla สี่ศูนย์นะ
ขี่ตัวนี้อันนี้
ทีนี้ ฮะ
ผมว่าอันนี้น่าจะขี่สบายกว่า
ขี่สบายกว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็น modern classic ก็คือว่ามันพยายามให้เป็นคลาสสิกแต่ว่า modern แล้วจอก็เหมือนกันนะครับเป็นเห็นนะ Guerrilla แล้วก็เป็น ที เอฟ ที เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับ Bear หกร้อยห้าสิบ ก็คือซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าเครื่องก็ไม่เหมือนกันเครื่องมันเป็นหม้อน้ำนะครับเป็น สูบเดียว เครื่องยนต์สูบเดียวสี่ร้อยห้าสิบหม้อน้ำ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ ไม่รู้สิผมว่า Guerrilla ยังดู มันก็ modern แต่มัน modern ไม่สุดว่ะ ผมว่าตัวนี้สุดกว่านะครับ Bear หกร้อยห้าสิบนะครับสุดกว่า แล้วก็อย่างที่ว่าเนาะ รถ Royal Enfield นะครับมันมีชื่อเสียงในเรื่องของ ความทนทานนะความทนทานทนแน่ๆนะครับเพราะว่าประเทศอินเดียนี่คือรถอะไรที่มันวิ่งในอินเดียได้นี่คือมันคือสุดยอดสุดยอดรถแล้วนะครับเพราะว่าประเทศเขาก็เท่าที่เห็นเนาะภูมิประเทศเขาก็ทุรกันดารนิดหนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับ Bear หกร้อยห้าสิบนะครับที่ยังไม่เปิดตัวในประเทศไทยราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ว่ามาลองดูก่อนมาลองดูเรื่องของ ขนาดนะครับสีสันน้ำหนักการประกอบนะครับโดยรวมไม่ติอะไรยกเว้นการประกอบที่เดี๋ยวมาลองดูว่าไอ้รถที่ประขายในประเทศไทยเนี่ยเป็นรถที่ประกอบในประเทศไทยจะมีปัญหาเรื่องงานประกอบเหมือนอินเดียหรือเปล่านะครับ หนึ่งนะหนึ่งจุดนะ สองนะ เข็มขัด cable tie นะการรัดสายไฟสามการทากาวที่ปุ่มแตรสี่หัวเทียนปิ้น ไอ้รอยเชื่อมไม่นับ ถังน้ำมันไม่ว่ากัน อะไรอีกอะ อ่ะการร้อยสายที่ไม่คู่กันนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ปกติข้างบนไม่มีอะไรนะครับ การประกอบก็ ก็อินเดียก็ไม่มีอะไร ประมาณนี้ครับลองเช็คดูแล้วกัน ก็เอามาให้ดูเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ สายคลาสสิก ทั้งหลายของ Royal Enfield นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ Royal Enfield ทำการตลาดเองโดยบริษัทแม่นะครับ ไม่ลอยแพแน่นอน อ่าไหนๆก็มาแล้วก็มาดูรถในตำนานที่ผมถ่ายคลิปไปรอบนึงเมื่อปีที่แล้วนะครับว่า Honda ซี บี สามห้าศูนย์ ทำไมไม่ขายในประเทศไทยนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวไปดู ก็คือว่า ตรงนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ เป็น ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส นะครับ ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส นะครับ ซึ่ง อาร์ เอส ก็จะมีกรอบไฟนะครับ กรอบ สวยกว่านะ สวยขึ้น สวยขึ้น ตัว อาร์ เอส ก็จะเป็นตัวแต่งนะครับ ซึ่ง ดูแล้วก็สวยกว่าตัว ตัวปกตินะครับ ไอ้คันก่อนตอนนั้นเป็นที่ที่ถ่ายรู้สึกเป็นสีเขียวใช่ไหม นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสามห้าศูนย์ตัว อาร์ เอส นี่สวยขึ้นนะครับ สวยขึ้น ถ้าตัวนี้มาขายนี่โอเค น่าซื้อ ตัว อาร์ เอส ดูไฟ อันนี้โอเค สปอร์ต คลาสสิก โมเดิร์น คลาสสิก นี่นะครับ ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส โอเค ถ้าเป็นตัวนี้น่าน่าเล่น ถ้าเป็นตัวนี้น่าเล่น ซึ่งประกอบในอินเดียเหมือนกันนะครับ มี มีบางสาลี มีบางผ้าถุง โอเค ถ้าถ้าเป็นตัวนี้น่า ถ้าเป็นตัวนี้สวย ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างจาก Royal Enfield Classic อยู่พอสมควร ถึงแม้ว่าหน้าตาเครื่องจะเหมือนกันนะครับ ดูดูดูเครื่องนะ ตำแหน่งกอง ตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งฝาคลัตช์เท่าเหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเสื้อสูบตั้งองศาเดียวกัน ขนาดของหัวลูกสูบเท่ากัน แค่ย้ายจากหัวเทียนจากซ้ายไปขวา มันคือเครื่องเดียวกันนะครับ Bullet สามห้าศูนย์ กับ ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส ประกอบในอินเดียเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกันนะครับ แต่ตัว อาร์ เอส สวยกว่า เออ อ่าฮะดู มือจับ ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส ถ้ามาขายในไทย ถ้าเป็นตัวนี้สวยขายดีแน่นอน แต่ถ้าเป็นตัวสีเขียวตัวนั้นนะไม่ผมว่าไม่ work แต่ตัวนี้สวย สวยครับตัวนี้ Honda ซี บี สามห้าศูนย์ อาร์ เอส อ่ะฝากถึง Honda นะครับ ถ้าจะเอา ถ้าจะเอา ซี บี สามห้าศูนย์ มาขาย เอาตัว อาร์ เอส มาขายนะครับ ตัวธรรมดาอย่าเอามา ตัว อาร์ เอส สวยกว่าเยอะนะครับ สวยมาก สวยทั้งงานประกอบ สวยทั้งงานดีไซน์ แล้วก็ การวางตำแหน่งของแต่งต่างๆ สวยกว่าตัวธรรมดานะครับ